สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะมาพบกับ Nancy Beloved นะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จจากการเอ่อที่ไปมาจากรายการเชฟกระทะเหล็กแล้ว แล้วก็ตอนนี้มาทานข้าวกันนะคะ กับโซดาบาร์บี้
กำลังกินอยู่เลยเพิ่งกินขนมเสร็จก็จะกินข้าวต่อ
นี่ใช่ไหม อือฮึ
บอกว่ากินไม่ไหวแต่ว่าสุดพลัง
โอ้โหโซดาจะเต็มเลยอันนี้
อันนี้ร้านอะไรนะร้านทรงเหรอ
ร้านสงใช่
พี่อยู่แถวไหนนะคะ เสแถวเสนา
นี่พี่โจพี่แพร พี่โจกำลังตั้งหน้าตั้งตากินพี่แพร
นี่มาดูเมนูกันพี่โจบอกว่าเมนูนี้เลือดมาก
ไหนอันไหน
ปลาดุกอะไรนะ
ปลาดุกผัดเผ็ด
ปลาดุกผัดเผ็ด โซดากำลังชิมอยู่
พี่โจบอกว่าถ้าเมนู
ถ้าไม่ ถ้าเมนูนี้ไม่มีไม่มา เดี๋ยวลองมาชิมดูว่าปลาดุกผัดเผ็ดจะรสชาติเป็นไง
เป็นไงโซดา
หอมพริกแกง อร่อยจริงนะ
อร่อยดีนะ พี่โจชอบ
อร่อยดีอ่ะ
โซดาสั่งอะไร เห็นโซดาสั่ง
โซดาอยากโซดาสั่งอันนี้มันน่ากิน ชิมแล้ว พอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง
เป็นไงอ่ะโอปะ
ใช้ได้นะ โอเค นี่แล้วก็มีนี่ด้วย
แรป
ไข่เจียวไข่นางรม
อือหือ
ลองดูดิมีคนมาตั้งเยอะนะไม่มีแค่เรา
นี่ เนส ทักทายหน่อย
พอยิ้มให้กล้องไปแล้วอยาก
อ่า
อืม ไข่เจียว โอเค แต่ว่าหอยแบบ หอยจะไม่มีกลิ่นนิดนึง แล้วนี่ แทนซี่
ส้มตำปูม้า
ส้มตำหมูหมาแซ่บมากขอบอกอะไรนะซี่ลองชิม
หืม
ชอบอีกไหมพี่แพรนี้แหละค่ะเกี๊ยวห่อชีสเหรอ ลองชิม เกี๊ยวห่อชีสแต่อยากได้น้ำจิ้มไก่มากกว่า ขอน้ำจิ้มไก่เนี่ยค่ะ ค่ะ มันจะฟินกว่า
เป็นไง
กัดโดนชีส ชีสแบบว่า เพิ่งโดนชีสแบบว่า อือหือ กินชีสหมดแล้วเหลือแต่แป้ง
อือหือ
นี่นี่มีนนั้นด้วยนี่เดี๋ยวชิมปลากระพงทอดน้ำปลา
อยู่ตรงนู้น
ชอบกินตรงกรอบๆอ่ะ ชิมก่อนว่าร้อนคือเป็นยังไงก่อน นี่ปลากระพงน้ำปลา ชิมก่อน อืมเขาทำแบบว่าอุ้ยอร่อยอยู่นะมันไม่มีที่ต้องชิม คือแบบ มันจะเค็มในตัวเลยอ่ะลองชิมดิบางร้านมันจะจืด
อือหือ
มันเหมือนว่าฉามน้ำปลามา
อือหือ
โอเคอยู่นะแนนซี่อันนี้อ่ะ มองไม่เห็น เออ
ซุปเปอร์
อันนี้คือซุปเปอร์
ไก่
มันจะมีทั้งขาไก่แล้วก็เราสั่งหมูตุ๋นนะพี่ เราไม่ได้มันหมดอ๋อหมด
หมดค่ะ
อ๋อแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนว่าเป็นไง
ฟ
อืมรสชาตินัวดีนั้นที่ลองชิม
ู อืม
อืม
แบบบัวร้อยหกสิบองศา
เนาะ
ใช่
เอ้ยโอเคดี มีอะไรที่ยังไม่ชิม โดยรวมประมาณนี้ก่อน อร่อยดีนะที่ชิมอันนี้ยัง ใช้ได้นะ คือแบบว่า เราหิวกันด้วย หิวเหรอวะเพิ่งกินขนมหิวหิวหิวตลอด ตอนนี้กำลังฟินกับกัน โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปแล้วสามนาทีกว่าแล้วจะไปกินต่อก่อนแนนซี่ไม่หิวหรอตื่นเซ็ก ไปละ